สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องทรายทอง Family อีกนะคะ วันนี้ก็พาน้องมาอาบน้ำเหมือนเดิมจ้าแม่แม่จ้า อาบน้ำที่สระเหมือนเดิมนะคะ ดูดูค่ะแม่แม่ ดูดูนะคะ พาน้องมาอาบน้ำนะคะว่าวันนี้อากาศร้อนนะคะตอนเที่ยงนะคะ ทรายทองก็อยากมาด้วยนะนี่ รู้ทางมาด้วยนะคะ เออเออเออ เอออีอี อะไรจะมวนขนาดนี้นะคะนี่ ดูเด้อค่ะดูเด้อค่ะแม่จ้า ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ พอๆกันเลยแม่กับลูกคุณ เรื่องน้ำยกให้หนูนะเรื่องน้ำนี่หนูชอบมากเลย มีความสุขมากเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลยจ้านี่ หืม มวนแห้ง นี่นั่งมวนหลายเออมวนหลายเถอะเออเออมวนมวนมวนค่ะแม่แม่ มวนมากๆเลยนี่ เต็มที่ไปเลยลูกเต็มที่ไปเลยค่ะ
นั่น
เต็มที่ไปเลยวันนี้นี่
ผมไปหยอกลูกแม่พ่อแม่
เต็มที่ไปเลยวันนี้ สบายสบายไปเลยวันสบายของทรายทองนะคะ อืม เออ เล่นเบาๆลูกเล่นอะไรแรงๆนี่ เล่นกันสองเชือกเองทำไมเล่นแรงแท้ อืม อืม <laughs> เอ้ยมันกับม้วนม้วนได้เมจ๋าเนี่ยว่าม้วนหลายม้วนหลายค่ะ จะมาม้วนหลายแท้นี่ เออดูยัน <laughs>
เล่นได้แล้วลูก
ทำไมยันแท้ทำไมยันหนูแท้แม่ แม่เอ้ยแม่ รักกันเบาเนาะนี่รักไหมนี่ แต่ทรายทองไม่กลัวแม่นะคะ สู้เลยนะ <laughs> ดูมุด เฮ้ยมุดน้ำกับเกงน้ำ
อืม
อะไรจะขนาดนี้เนาะนี่แม่จ๋า แต่ลูกจะมาพึ่งแม่นะคะเห็นแม่เล่นแรงจะพึ่งแม่นะคะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มันเป็นลมบ่พอ มันลมเป็นลม ทรายทองก็ไม่เล่นคนเดียวเด้ไปเล่น ตัดหน้าแม่เขา เล่นให้สมอยากมาหน่อยจ้าลูกจ๋า อยากมาอยากมานะคะ ไปหาพ่อไปหาพ่ออุ้ยพ่อพ่อพ่อจ๋าพ่อจ๋าอู้หนูมวนหนูมวนไรหนูมวนไรแม่
อ้าวพอแล้วนะ
หนูมวนไรแม่ หนูมวนมากๆเลย
ดูมันเลยทีนี้
ขึ้นมาฟ้องพ่อก่อนแล้วจะลงไปไหม อืม จะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะคะ จะไปไหนล่ะคะ จะไปถูต้นไม้บ่
ขัดผิวก่อนขัดผิวก่อน
คุณพ่ออันนั้นออกยัง เอาเอาออกก่อน
บอ
นะคะธรรมชาติก็ตอนนี้ก็อากาศร้อนๆนะคะ ก็จะพอดีนะคะ อากาศก็จะพอดีในการเล่นน้ำนะคะ ไหนไหนแม่ไหนแม่ ไหนแม่ไหนหนูไหนหนูไหนหนู ว้าย โอ้ทรายทองยังอยากลงอยู่นะ เอาไปลงไปลงลงอาบไปชวนพ่อไปอาบดีกว่ามะ อาบแค่นี้ไม่คุ้มนะคะต้องอาบเยอะกว่านี้นะลูกนะ ต้องอาบเยอะๆกว่านี้นะคะ
เล่นซ้ายมาแลนมาแลนมานี่มาเล่นซ้ายก่อนมา
มาเด้อมาเด้อกลับมาเด้อกลับมาเด้อ
มาแลนมาถอยมานี่มา
ไปไปทำไมเร็วแท้
มานี่มา
คุณพ่อมาเล่นทรายตรงนี้มานี่
มานี่มาถอยมาเร็วมา
มาเดินทรายแล้วโอ้เดินทรายกับใหญ่ๆนี่เดินทรายนะคะเมจ้า
มาเร็วมานี่มา
เดิน มาเด้อมาเด้อเล่นยังไม่อิ่มเลยลูกลูกยังไม่อยากกลับเลยค่ะหรือดูทรายทองยังไม่อยากกลับนะคะ
มาแลนมา
ยังไม่ไม่อยากกลับเลยแม่จะพาหนูกลับไปทำไมเร็วแท้
มาแลนมา
มานางเนาะอู้หนูยังไม่อยากกลับนะ อู้น้ำนี่น้ำนะคะนี่ บริเวณกว้างเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อใครจะอาบอีกเด้อ อาบอีเด้อเล่นทรายรอก่อนนะอาบแดดก่อนนะนี่ เออนั่นไม่เหยียบ เอาไม้เออ
ต้องอยากเล่นนะคุณแม่นี่
โอ้ <laughs> ดูลูกสาวนะคะแม่
ไม่ติดผู้บ่าวแล้วนี่
อืม
เดินผ่านผู้บ่าวไม่ได้เลยคุณแม่
อืม เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ อืมอืมทรายทอง ดำเมี่ยมเลยนะคะแม่แม่จ๋า นั่นนั่นสไลด์ลงไปอีกแล้วสไลด์ลงไปอีกแล้วเออ เป็นดินทรายนะคะ
ปลาสปาผิว
อืมอืมลงไปอีกรอบเล่นเออนั่งเออ เออคุณพ่อทำหรือว่าพ่อทายพ่อทายด้วยกันนะ
ขึ้นยังเลย
<laughs> ดูนะคะดูนะคะแม่แม่จ๋าเอ้ยความสุขของเขาล่ะค่ะนี่ แบบธรรมชาติเลยนะคะธรรมชาติมากๆเลยนะคะนี่สายทองลงแพไปตรงนั้นลูกฮะ แล้วไปอยู่ในขาแม่ใช่ไหมนั่น นี่ค่ะแม่จ๋า อยู่ตรงนั้นขาค่ะเออเออเออ น่ะเราไปอยู่ทำไมตรงนั้นดูว่าแม่ นอนอยู่ข้างล่าง ธรรมชาตินะคะธรรมชาติบ้านนอกนะคะนี่ นั่นนั่น สระบ้านนอกนะคะนี่เอ้ยมวนหลายพากันไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปแล้วนี่ เออหัดลอยน้ำด้วยลูก จะได้หัดลอยน้ำมีตัวไปเลยนี่ <laughs> บุ้มบัมบุ้มบัม อ่ะบุ้มบัมบุ้มบัม เออดูคุณแม่นะคะ คุณแม่สุดเหวี่ยงเลยค่ะ สุดเหวี่ยงเลยคุณแม่ สุดยอดเลยแม่นี่ มาเด้อมาเด้อไปทำไมไกลแท้เอ้ยคุณแม่ดูค่ะคุณแม่นั่ง คุณแม่ทึม ทึม ทึมเออเอ้ยมวน ลีลาเยอะเลยแม่ลูกลีลาเยอะจังเลย มาแล้วกระเดวกระเดวมาเด้อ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  <laughs> ไม่ดูค่ะแม่ค่ะมือน้อยๆค่ะเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอาไปกดอะไรนั่นท่านนั้นนั่น ไหนไหนมือหนู ว้าย ว้ายรู้ฝั่งด้วยนะคะรู้หันหน้าหาฝั่งด้วยนะคะ บาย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  <laughs> อ่าสู้กันมาสู้กันมาอ่า นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋า ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะคะ ติดตามช่องน้องทรายทองเป็นกำลังให้ช่องน้องทรายทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ